ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินยืนยันนะคะว่าองค์กรอิสระพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งต้องร่วมมือกันหาทางออกให้กับประเทศ และเร่งแก้ไขปัญหาข้อกฎหมายให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญค่ะ นางผานิชนิติทัณฑ์ประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน กล่าวภายในงานสัมมนา เรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจร เพื่อมุ่งสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้สังคมไทย เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐตลอดจนประชาชนและเป็นการส่งเสริมจิตสำนึกด้านจริยธรรม เพื่อให้สังคมทุกภาคส่วนเห็นถึงความสำคัญด้านคุณธรรม อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาได้เสนอข้อคิดเห็น เพื่อนำไปปรับปรุงการทำงานของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยนางผานิชกล่าวถึงการทำงานขององค์กรอิสระนะคะว่าเป็นองค์กรที่ยึดมั่นความเป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำต้องพิจารณาด้วยหลักของเหตุและผล และต้องประกอบด้วยข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายต่างๆ ที่สามารถชี้แจงได้ และผู้ตรวจการแผ่นดินเอง ก็พยายามให้คำแนะนำในปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดมา ซึ่ง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินมีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานของรัฐบาลหลายอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าล่าสุดค่ะปัญหาในข้อกฎหมายที่ล้าสมัยไม่เป็นธรรมขัดต่อรัฐธรรมนูญก็เห็นว่ายังมีหลายอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ จึงได้มีการเสนอแนะรัฐบาลให้เร่งแก้ไขปัญหาข้อกฎหมายที่ยังไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ รวมถึงเร่งรัดพิจารณาคำร้องทุกเรื่อง เพื่อจะได้ไม่เกิดการร้องเรียนอีก และจะได้เป็นการให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะส่วนแนวทางในการแก้วิกฤตการเมืองณขณะนี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินย้ำนะคะว่าได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วในการหาทางออกให้กับประเทศ แต่จะได้หรือไม่ก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายจะหันหน้าเข้าหากันค่ะ
คนที่เป็นองค์การอิสระเนี่ยนะคะเราเนี่ยยึดมั่นในความถูกต้องเป็นธรรมและเราก็เป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะเราจะต้องพิจารณาด้วยหลักเหตุหลักผลแล้วก็ประกอบด้วยข้อเท็จจริงข้อกฎหมายต่างๆแล้วก็ได้เสนอแนะไปยังรัฐบาลให้เร่งรัดการแก้ไขกฎหมายเพื่อจะได้ไม่มีการร้องเรียนมาอีกอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือเราก็ได้พยายามโดยองค์การอิสระแล้วนะคะโดยเสนอแนะในเรื่องของการหาทางออกให้ประเทศแต่ว่าการที่จะหาทางออกได้หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายที่จะหันหน้าเข้าหากันได้แค่ไหนเพียงไร เออ ก็อะไรก็ตามนะคะเรื่องอะไรก็ตามที่ร้องเรียนมานะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดนะคะเราก็เร่งรัดการพิจารณาทั้งสิ้นเลย
อย่างไรก็ตามหากประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดินได้โดยตรงโดยเฉพาะปัญหาการใช้อำนาจของรัฐและปัญหาที่กระทบต่อประโยชน์สาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคค่ะ